วันนี้รีวิวกล้องวงจรปิดติดตั้งนอกตัวอาคาร มีความคมชัดสูงเป็นพิเศษ มีชื่อยี่ห้อว่า Vstarcam รุ่น ซี เอส หก หนึ่ง หนึ่ง คิว ยู วี กับราคาจะจำหน่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมขอสรุป สี่ จุดเด่นให้คุณรู้ก่อนว่ารุ่นนี้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าถูกใจเราไปกันต่อ เรื่องแรกก็คือความคมชัดสูงสุดเขาทำได้อยู่ที่ สองจุดห้า เค ซึ่งนับได้ว่าชัดมากกว่า Full เอช ดี ทั่วๆไป เรื่องถัดมาเรื่องที่สองคือสภาพแสงน้อยหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยตัวกล้องจะเปิดไฟส่องสว่างตลอดเวลาเพื่อที่จะได้เป็นภาพสีตลอดทั้งคืน เรื่องที่สามครับ รองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ปิดท้ายด้วยเรื่องสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ กล้องวงจรปิดนอกอาคารต้องทนแดดและทนฝน ตัวนี้รองรับ ไอ พี หกสิบหก ติดตั้งนอกตัวอาคารได้อย่างแน่นอน เริ่มด้วยสิ่งที่อยู่ในกล่องครับ เราเปิดกล่องมาเนี่ยจะพบว่าแรกสุดจะมีเป็นสมุดคู่มือ บอกว่าเชื่อมต่ออย่างไรสแกน คิว อาร์ Code แอปพลิเคชันใช้แอปไหน สิ่งถัดมานี่เลยคือสิ่งใหม่ครับที่ Vstarcam ประเทศไทย ใส่เข้ามาแถมเข้ามาให้คุณด้วย นี่คือสติกเกอร์ที่จำเป็นจะต้องแปะเอาไว้ในบริเวณที่คุณติดตั้งกล้องวงจรปิดนอกตัวอาคารนะครับเราติดตั้งเพื่อรักษาความปลอดภัย ไม่ได้เอาเป็นการสอดแนมคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เขาจะให้ตัวล็อกสายแลนมานะครับ แล้วก็จะเป็นตัวพุกแล้วก็ตัวสกรูน็อต แต่สิ่งที่เราไม่ได้เจอกระดาษที่เป็นตัว mark จุดว่าเราจะต้องเจาะยึดพุกในตำแหน่งไหนบ้าง สิ่งสุดท้ายที่อยู่ในกล่องนะครับ นี่คืออะแดปเตอร์แปลงไฟใช้กับกล้องรุ่นนี้จริงๆไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก เพราะว่า Vstarcam บางรุ่นก็ใช้กล่องแปลงไฟแบบนี้แหละ แต่ส่วนที่เขาปรับเปลี่ยนก็คือด้านล่างตรงเนี้ยเขาไปฝังไฟ แอล อี ดี สีแดงเอาไว้ เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ย แอล อี ดี สีแดงๆตรงนี้จะติดขึ้น รู้สึกว่ามันจะล่อตาโจรไปหน่อย แล้วก็ในเรื่องของความยาวสายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยนะครับ วิธีการติดตั้งกล่องอะแดปเตอร์หน้าตาแบบนี้ก็คือต้องทำปลั๊กเอาไว้ใกล้ๆกับตัวกล้อง หรือไม่ก็ต้องไปตัดต่อสายไฟ พอเขามีอะแดปเตอร์แบบนี้หลายๆคนก็คาดหวังเอาไว้ว่าอยากจะติดตั้งกล้องเป็นรูปแบบ พี โอ อี หรือว่าฝากไฟไปกับสายแลนสำหรับ Vstarcam ตัวนี้นั้นไม่ได้รองรับนะครับ แต่ว่ายังรองรับการบันทึกภาพและเสียงผ่านระบบ เอ็น วี อาร์ อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขายังมีพอร์ตแลนมาให้ลากสายมาให้อีกต่างหากอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดตัวนี้กันดีกว่าครับ หัวข้อที่เราโปรยไปตอนแรกก็คือความละเอียดสูงในระดับ สองจุดห้า เค ก็คือชัดกว่า Full เอช ดี ในเรื่องของความคมชัดจะอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซล ซึ่งก็นับได้ว่าชัดในระดับมาตรฐานทั่วๆไปของกล้องวงจรปิด แต่ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าจะเอาภาพไปซูมดูป้ายทะเบียนใกล้ๆเนี่ย ผมว่าอันนี้อาจจะยังไม่ใช่ฟีเจอร์หลักของเขานะครับ เป็นรูปแบบการซูมผ่านแอปพลิเคชันอันนี้ก็ทำได้ครับ หรือจะเอาไฟล์เนี่ยเข้าไปยังในคอมพิวเตอร์แล้วไปซูมดูมันก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นป้ายทะเบียนจากรถที่วิ่งผ่านจริงๆเนี่ยยังไม่ ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเรามาดูในเรื่องของเลนส์ที่เขาเลือกใช้ตรงนี้แหละครับคือจุดเด่นเขาใช้เลนส์ที่มีขนาด สี่มิลลิเมตรครับกับรูรับแสงขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งปกติแล้วกล้องวงจรปิดทั่วๆไปอ่ะเขาจะใช้ เอฟ สอง เอฟ สอง กว่าๆหรืออะไรประมาณนี้นะครับรูรับแสงมีประโยชน์ยังไงกับกล้องวงจรปิดเวลาเราถ่ายภาพมาเนี่ยไม่ว่าจะแสงน้อยแค่ไหนภาพยังคงสว่างอยู่โดยไม่ต้องเปิดแฟลชซึ่งกล้องวงจรปิดรุ่นนี้ก็ใช้เทคโนโลยีแบบนั้นเหมือนกันพยายามทำรูรับแสงให้กว้างขึ้นจากการที่เราเอาไปติดตั้งบริเวณต่างๆในสภาพแสงที่น้อยหรือเรียกได้ว่ามืดมากๆจนสายตามนุษย์อาจจะมองไม่เห็นรายละเอียดบางอย่างก็เลยทำเป็นภาพเปรียบเทียบแบบนี้ให้คุณดูครับกล้องฝั่งซ้ายมือคือกล้องที่ไม่มีเทคโนโลยีรูรับแสงกว้างๆเป็นกล้องวงจรปิดทั่วๆไปซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการเปิดเป็นอินฟราเรดแทนภาพทั้งหมดจะกลายเป็นขาวดำคือไม่เห็นเป็นสีสันแต่อย่างน้อยๆรายละเอียดตอนแสงมืดๆมากๆมันก็ยังมองเห็นอยู่ครับแต่ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นภาพที่ได้จาก Vstarcam รุ่นที่เรากำลังรีวิวอยู่จะเห็นได้ว่าตัวนี้เองเนี่ยภาพที่มืดมากๆในฝั่งซ้ายมือแต่ฝั่งขวามือดันสว่างมากๆซะงั้นโดยที่เขายังไม่ได้เปิดไฟ แอล อี ดี นะครับเพราะผมยังไม่สั่งการให้เขาเปิดผมใช้ให้ตัวกล้องเนี่ยเขาถ่ายภาพเป็นแบบปกติก่อนเลยซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นกล้องวงจรปิดรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่สามารถทำงานได้ในทุกสภาพแสงโดยไม่ต้องกังวลว่าตรงนั้นมันมืดเกินไปหรือเปล่าคราวนี้เรามาย้อนดูในเรื่องภาพที่ได้ตอนแสงน้อยหรือตอนกลางคืนโดยการเปิดไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าตัวกล้องให้ดูแบบนี้ครับโดยเทคโนโลยีนี้เขาตั้งชื่อว่า Black light นะครับหรือภาษาไทยคือกลางคืนเป็นภาพสีปกติแล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้เขาก็มีกันทุกรุ่นอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีการสลับจากภาพขาวดำไปเป็นภาพสีใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาตัดอินฟราเรดทิ้งออกไปนั่นกลายเป็นว่าภาพที่ได้จากกล้องรุ่นนี้จะไม่มีขาวดำเลยครับจะกลายเป็นแค่ภาพสีที่มืดกับภาพสีที่สว่างโดยการเปิดไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าโดยที่ฟังก์ชันนี้เดี๋ยวเขาก็ไปคิดคำนวณทำงานของเขาเองนะครับแสงไฟที่ส่องมาจากตัวกล้องเนี่ยจะเป็นลักษณะ warm light หรือว่าเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไฟที่ใช้ในโหมดกลางคืนเป็นภาพสีเนี่ยจะมีตรงบริเวณนี้ฝั่งซ้ายก็คือดวงตรงกลางฝั่งขวาคือดวงตรงกลางฝั่งด้านล่างคือดวงตรงกลางแบบนี้นะครับคราวนี้เขาจะมีไฟอีกรูปแบบหนึ่งใช้ในการแจ้งเตือนว่ามีคนบุกรุกพื้นที่นะครับก็คือไอ้ไฟไซเรนเนี่ยแหละเขาก็จะมีเป็นเนี่ยด้านซ้ายและด้านขวาของตัวกล้องจะเป็นแดงกับน้ำเงินนะครับซึ่งมันจะมีส่วนไฟที่เป็นดัมมี่อยู่นะครับก็คือเหมือนจะเป็นดวงไฟแต่ไม่ส่องสว่างออกมานั่นก็คือฝั่งซ้ายด้านบนล่างด้านขวาบนด้านขวาล่างตรงนี้นะครับปกติเราอาจจะเคยเห็นว่ากล้องนอกอาคารเนี่ยมุมมองกว้างสุดอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆองศาอะไรเงี้ยคือภาพจะกว้างๆเลยนะแต่ว่ารุ่นนี้มุมมองกว้างสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด องศาเท่านั้นถ้าเทียบกับกล้องรุ่นทั่วไปจะพบได้ว่ามุมมองนี้แคบกว่าอย่างชัดเจนแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องการใช้งานสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาก้มด้านล่างเงยขึ้นด้านบนได้อย่างอิสระนะครับแอปของเขามีชื่อว่า OCam Pro ซึ่งเป็นแอปล่าสุดของเขานะครับ ซึ่งตัวกล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะครับ รองรับการแชร์กล้องให้คนในบ้านหรือคนในบริษัท ดูได้ผ่านแอปพร้อมๆกันทั้งหมด สี่ คนด้วยกันคราวนี้เรามาดูในเรื่องของระบบตรวจจับวัตถุตรวจจับความเคลื่อนไหวตรวจจับบุคคลเขามีเทคโนโลยีอะไรบ้างอ่ะมาเริ่มดูในแอปพลิเคชันของเขาเลยครับ ตัวกล้องเนี่ยมีระบบ Motion Detection นะครับคือการตรวจจับความเคลื่อนไหว ซึ่งถูกแยกออกมาเป็น สองคำสั่งก็คือตรวจจับความเคลื่อนไหวเฉยๆ หรือว่าตรวจจับมนุษย์ อาจจะด้วยว่าเฟิร์มแวร์ตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการอัปเดตในภายภาคหน้าให้เก่งมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่า Motion Detection ให้ตรวจจับมนุษย์อย่างเดียวนะครับ เวลาที่มีคนเดินผ่านอ่ะสามารถที่จะหมุนกล้องตามโดยอัตโนมัติได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนเดินคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะอยู่ไกลไปหน่อยเขาก็เลยไม่ detect บางคนที่อยู่นอกรัศมี หรือไม่ก็บางทีนะครับ มีคนปั่นจักรยานผ่าน หรือมีคนเล่นสกูตเตอร์ หรือมีคนขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน ถ้าเกิดว่าความเร็วไม่มากตัวกล้องก็ยังสามารถ detect มนุษย์ได้อยู่ คือยังเห็นว่าเป็นมนุษย์เดินผ่านวิ่งผ่าน หรือว่าเคลื่อนไหวผ่านบริเวณที่ตัวกล้องสอดส่องไป แล้วกล้องก็จะหมุนตามได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนนั้นเนี่ยขับรถเร็วอ่าอย่างเช่นมอไซค์เนี่ยขับเร็วสักหกสิบอย่างเงี้ย ตัวกล้องก็จะไม่จับเป็นความเคลื่อนไหวมนุษย์แล้วนะครับ คล้ายๆว่าเขามองไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะนะ ซึ่งแตกต่างกับกล้องวงจรปิดตัวก่อนหน้านี้ที่เพิ่งรีวิวไปของ Vstarcam เนี่ย คือมีเด็กเตะบอลครับ ระยะเนี่ยผมเรียกว่าก็ไกลเลยแหละนะ ไกลกว่าที่ Vstarcam รุ่นนี้มองเห็นด้วยซ้ำ แต่กล้องรุ่นที่แล้วสามารถตีกรอบมนุษย์ได้ชัดเจนมากๆ อัตราความผิดพลาดเนี่ยถือว่าต่ำเลย ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่ เพราะว่า Vstarcam เนี่ยเขาอัปเดตเฟิร์มแวร์แทบจะทุกเดือนเลยนะครับ กล้องรุ่นเก่าแค่ไหนในระดับ สิบ ปีที่แล้วผมซื้อติดบ้านเอาไว้ ทุกวันนี้ยังมีอัปเดตอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าฟีเจอร์นี้จะมีการพัฒนาให้เก่งมากขึ้น กล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปแบบติดตั้งนอกตัวอาคารเป็นส่วนใหญ่ แต่เขาก็ยังมีไมโครโฟนและลำโพงมาให้ ซึ่งตัวไมโครโฟนเนี่ยก็สามารถรับเสียงได้อย่างชัดเจน เวลามีเด็กปั่นจักรยานและตะโกนโวกเวกโวยวายอะไรอย่างนี้ หรือมีรถขับมาแล้วท่อลั่นๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บเสียงเข้ามาในระบบทั้งหมดเลยนะครับ ไอตัวลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยจะมีกำลังขับอยู่ที่ สอง วัตต์ มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ผมรู้สึกว่าเสียงลำโพงเนี่ยอาจจะยังไม่ดังมาก ถ้าเกิดว่าไปติดตั้งนอกตัวอาคารแล้วต้องตะโกนให้คนอื่นได้ยินอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงเสียงไซเรนเวลาแจ้งเตือนมันจะมีเสียงวอวีวอวีวออะไรเงี้ย ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ดังเท่าที่ควรนะครับ คราวนี้นะครับตำแหน่งในการใส่ตัว micro เอส ดี card เนี่ยจะอยู่ด้านล่างของกล้องวงจรปิดนะครับ โดยที่จะมีฝาซิลิโคนยางเนี่ยปิดเอาไว้แบบนี้ บริเวณด้านในจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ micro เอส ดี card ระวังมันหล่นเข้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าหล่นแล้วเนี่ยจะต้องเขย่าเอาออกมานะ ซึ่งก็ค่อนข้างยากพอสมควรเลยแหละ ความจุสูงสุดอยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เพิ่มเติมจากตอนคุณสั่งซื้อก็สามารถเลือกความจุได้เลย เดี๋ยวเขาจะส่งมาพร้อมๆกัน เอาเป็นว่านี่ก็เป็นเรื่องหลักๆรวมๆเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งนะครับที่มีความละเอียดสูงมากกว่ามาตรฐานทั่วๆไป เอาไปติดตั้งแล้วมองเห็นรายละเอียดตอนกลางคืนได้อย่างชัดเจน คุณจะไม่สามารถหนีออกจากรุ่นนี้ได้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้สิ่งที่สำคัญคือ สอง เรื่องนี้เลย อย่างเรื่อง ไอ พี หกสิบหก เนี่ยจริงๆแล้วงานดีไซน์ของพวกกล้องวงจรปิดนอกตัวอาคารเนี่ยก็คือเขาจะพยายามไม่ให้มีช่อง มีปุ่ม มีพวกแบบว่าบริเวณที่น้ำจะไหลเข้าไปง่ายๆบริเวณส่วนบนของตัวกล้องอยู่แล้ว อะไรที่เป็นช่องเป็นปุ่มก็จะอยู่ด้านใต้ของตัวกล้อง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราพบเจอโดยทั่วไปของกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังแล้วกัน สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ กล้องวงจรปิด Vstarcam ทุกรุ่นเนี่ยจะจำหน่ายโดยบริษัทบางกอก ไอ ที ดิสทริบิวชั่น จำกัดนะครับ โดยสามารถสั่งได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop Line แล้วก็ผ่าน Facebook Fanpage Vstarcam Official ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะครอบคลุมในเรื่องของการรับประกันด้วย เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูราคาล่าสุดรวมถึงโปรโมชั่นที่เขาจะลดให้เป็นพิเศษได้เลย ถ้าเกิดว่ามีคำถามส่วนใดที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือผมไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้จะปิดบัง คุณสามารถถามเข้ามาได้ ผมอาจจะลืมหรือไม่ได้นึกคิดว่ามีคนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน เอาว่าถามเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมีกล้องวงจรปิดที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ